สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาที่ วัดสว่างอารมณ์แขแถวหลวงพ่อแป๊ะรวยนะครับเพื่อนๆครับ ตรงตอนตรงนี้จะเป็นในส่วนของสวนนะครับสวนหย่อมนะครับที่หลวงพ่อสร้างไว้นะครับผมมาจอดรถด้านหลังนะครับ ก็ลงมาก็เลยถ่ายคลิปตรงนี้เลยนะครับถ่ายชมให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ในสวนที่หลวงพ่อท่านได้ รังสรรค์สร้างขึ้นมานะครับเพื่อนๆครับสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเดินเข้าไปในบริเวณวัดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับร่มรื่นครับเพื่อนๆครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับลานจอดรถ ด้านในนะครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ในโดมนะครับ นี่ก็คนเยอะพอสมควรนะครับตอนช่วงที่ผมมานะครับ ด้านในนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะมากมายนะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ประชาชนที่เข้ามานั่งรอนะครับเพื่อเข้าพิธีสวดผ่านยักษ์ด้วยนะครับคือในงานวันนี้ก็จะมี พิธีต่างๆนะครับ ที่หลวงพ่อได้
พระ ว่างๆเนาะเพราะฆราวาสก็น้อยอยู่แล้ว
จัดเอาไว้นะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
มีแต่อายุน้อย
การสักยันต์นะครับผู้ที่
เมียเป็นระบบเจ้านายหมดที่ข้าก็ไม่
มีความศรัทธานะครับ
ได้
มีความเชื่อและศรัทธานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของคนที่เขามารอ ไปลง ยัน หลังมือกับหลวงปู่แปะนะครับเพื่อนๆครับ เจิมหน้าผากนะครับ เป็นความเชื่อความศรัทธานะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดที่ เห็นคลิปนี้นะครับ อยากจะมาก็ปักหมุดมาได้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ติดตาม ข่าวสารจากเพจของทางวัดนะครับเพื่อนๆ ช่องพาทัวร์วัดวาอารามก็ พาเพื่อนๆมานะครับ ชมบรรยากาศ ในงานสรงน้ำหลวงปู่แปะนะครับ แล้วก็พิธีต่างๆนะครับที่ทางวัดจัดขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี้เป็นความเชื่อความศรัทธานะครับแล้วแต่บุคคลนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ มีความเชื่อและมีความศรัทธาในองค์หลวงปู่แป๊ะนะครับเพื่อนๆครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา อยู่ใน เพจนะครับยังไม่เคยมาที่วัดเลยนะครับปักหมุดมานะครับเพื่อนๆครับแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับหลวงปู่แป๊ะท่านเป็นพระที่เมตตามากๆนะครับ เขาหาง่ายนะครับเพื่อนๆครับ จันทร์ถึงศุกร์ถึงวันศุกร์นี่ ส่วนใหญ่พ่อหลวงพ่อท่านจะอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ถวายสังฆทานนี้ต้องเจอหลวงพ่อแน่ๆครับนี่นะครับเข้ามาในพิธีแล้วนะครับ จะเริ่มพิธี สรงน้ำ พระสงฆ์ก่อนนะครับสรงน้ำพระพุทธพระสงฆ์ก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ แต่หลวงพ่อยังไม่ออกมานะครับในนี้มันเป็นพิธีเตรียมการรอนะครับรอหลวงพ่อมา สรงน้ำพระเงินพระทองนะครับแล้วก็จะสรงน้ำพระนะครับ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเพื่อนๆครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ผู้คนมารอสรงน้ำพระ ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็รอสรงน้ำหลวงปู่แป๊ะนะครับ หลวงปู่แป๊ะเดินมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่แหละครับ
วัดวาอารมณ์
พระผู้ มีแต่ความเมตตานะครับ
พุทธังอภิปูชยามะ
ชมบรรยากาศนะครับ
อิมินาสกาเลนะ
หลวงพ่อจะนำเข้าสู่พิธีนะครับสรงน้ำพระสงฆ์นะครับพระเงินพระทองนะครับ
กรรมให้กันและกันเนาะจงมาอนุโมทนาบุญอโหสิกรรมให้กันและกันเนาะจงมาอนุโมทนาบุญอโหสิกรรมให้กันและกันเด้
เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีมีความสุขนะครับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเพื่อนๆครับ
อ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ในวันนี้นะครับได้เดินทางมาส่งน้ำพระและก็ส่งน้ำส่งน้ำพระพุทธรูป
เดี๋ยวหลวงปู่แป๊ะสรงน้ำพระสงฆ์เสร็จนะครับก็
หลวงพ่อแป๊ะ และก็พระสงฆ์ร้อยแปดรูปรวมทั้งผู้อาวุธการใดขอให้สำเร็จทุกๆประการ
จะสรงน้ำพระสงฆ์นะครับ ตามพิธีการนะครับเพื่อนๆ
สาธุ การที่เก้าและ และการที่สิบด้วยนะครับ และทุกๆพระองค์บูรพะพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ขอให้สงบจิตและก็ อธิษฐานจิตหนึ่งนาทีครับ
คนเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเจ็ดเมษายนหกแปดเยอะมากๆครับ ผู้ที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่แป๊ะนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ หรือผู้ที่ศรัทธานะครับทั่วไปก็มาครับเยอะแยะมากมายครับเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าหลวงปู่แป๊ะท่านเป็นพระที่เมตตาสูงครับเพื่อนๆครับ ท่านใดไม่เคยมาสัมผัสนะครับอยากให้มาสัมผัส ในบารมีองค์หลวงปู่แป๊ะนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยเนี่ยความน่ารักของหลวงปู่นะ
นี่นะครับหลวงปู่แป๊ะสรงน้ำพระสงฆ์ก่อนนะครับเพื่อนๆ
แชร์เปิดดวงนะนะ
สามพรานจังหวัดนครปฐมนี่แหละครับ
นะครับ
รวมทั้งพี่น้องสาธุชน
นะครับ
ทั้งหลาย ที่ได้ที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้าได้เดินทางมาทั่วสารทิศจำนวนคนตอนนี้หลายพันคนนะครับหลายพัน
อ่า
หลายพัน เสียง ทั้ง สามตาเทียน เจอหลังมือตลอดถึง ผู้ใหญ่แช่งเนี่ยถ้าผู้ใหญ่แช่งเนี่ยโอ้ ชีวิตมืดบอด
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ส่งน้ำเสร็จหลวงปู่แป๊ะก็จะเดินมานะครับ ตรง ส่วนนี้นะครับเพื่อที่จะทำการสรงน้ำนะครับให้ญาติโยมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้สรงน้ำ หลวงพ่อหลวงปู่แป๊ะกันนะครับเพื่อนๆครับ รอหลวงปู่แป๊ะเดินมาจากนี่ครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับขึ้นไป บนโต๊ะแล้วครับ สรงน้ำหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ จะ พลีจีวรนะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาสรงน้ำ หลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อท่าน สรงน้ำหนึ่งปีครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งจะไม่สามารถรับน้ำเย็นได้นะครับเพื่อนๆครับ ญาติโยมบางท่านก็ไม่ทราบนะครับ ได้นำน้ำเย็นมาสรงน้ำหลวงพ่อนะครับ ไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ น้ำเปล่าน้ำธรรมดานะครับ ที่สามารถสรงน้ำหลวงพ่อได้นะครับ เพราะว่าแก หนึ่งปี สรงน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆ
ด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพ้ ได้แก่
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะถึง ตอนที่ หลวงพ่อพลีจีวร จีวรบินนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆครับ หลวงพ่อทำการถอดจีวรแล้วนะครับเพื่อนๆ ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆครับหลวงพ่อจะพลีจีวรแล้วนะครับ มีลูกศิษย์ท่านเขาคลี่จีวรให้ ให้ โยนได้สะดวกสะดวกนะครับเพื่อนๆ ปีหน้านะครับเพื่อนๆที่อยากจะมานะครับ ก็จำไว้นะครับเดือนเมษายนนะครับ เกือบเกือบจะปลายเดือนนะครับทางเพจก็จะประกาศนะครับ งานสรงน้ำหลวงปู่แป๊ะนะครับติดตามนะครับเพื่อนๆครับถ้าอยากจะมานะครับเพื่อนๆ
ผู้ทรงยืนจีวรยืนอยู่
หลวงพ่อเตรียมที่จะพลีแล้วนะครับจะโยนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ดูให้ดีๆนะครับจีวรบินนะครับของแท้ครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับเพื่อนๆครับนี่ครับ สุดยอดครับจีวรหลวงพ่อครับ ใครๆก็อยากได้ครับเพื่อนๆนี้เข้ามาในพิธี
เห็นไหมครับ ผ้าแดงนี้ เมื่อหลวงปู่จะสำเร็จ
เดินสะพานบุญแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่ศรัทธานะครับ พีกายนะครับให้หลวงพ่อได้เดินข้ามนะครับ ท่านใดที่นอนเนี่ยก็จะอธิษฐานนะครับให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับเมื่อหลวงพ่อเดินผ่านไปนะครับเพื่อนๆครับ
สาธุ
ตรงนี้ก็จะทำบุญนะครับให้กับหลวงพ่อนะครับ
โยมที่อยู่ข้างๆสาธุไปเรื่อยๆจ้ะ สาธุ
ผ้าแดงหนึ่งผืนนะครับวางไว้บนหลังนะครับให้หลวงพ่อได้เดินข้าม
สาธุ เราจะได้ส่งน้อม
ร่างกายนะครับ
พลังจิตพลังใจของเรา
นี่นะ เป็นความเชื่อและความศรัทธานะครับเพื่อนๆครับ
เข้า
หลวงพ่อท่านได้วิชามาจาก หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำนะครับกับ หลวงพ่ออุตตมะนะครับเพื่อนๆครับ หลวงพ่อท่านสืบสานวิชานี้ต่อมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ท่านเป็นพระที่เข้มขลังมากๆนะครับ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้เพื่อนๆสมหวังสมปรารถนานะครับด้วยบารมีของหลวงปู่แป๊ะรวยขอให้ทุกท่าน โชคดี ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับช่อง พาทัวร์วัดวาอาราม นี่นะครับหลวงพ่อ เดินข้ามเกือบ สุดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับช่วย กดซับสไครบ์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์ช่อง พาทัวร์วัดวาอารามด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับ แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ